สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมพ่อครับพ่อลูกคือเก่าละครับผม มื้อนี้เมนูอิหยังก็พ่อเขาเอิ้นว่าหยังก็
พอดีไปพ้อไอ้ไส้นะครับ ไปพ้อไส้อ่อนแล้วก็มีกระเพาะปลาก็เลยซื้อมาแล้วก็มาย่าง ย่างแล้วเราก็ตำน้ำจิ้มแบบส้มตำลาวๆ เราใส่น้ำปลาร้าใส่หยังแล้วก็เทใส่ครับ หากว่าซั่นไป
แซ่บบ่ล่ะ
ลองชิมเบิ่ง ลองชิมเบิ่ง ลองชิมเบิ่ง
ชิมเบิ่ง
นะครับ หน้าตาก็เป็นตากินอยู่แล้วครับเนี่ย จั่งซี้ ลองเบิ่ง คิดว่าหาเมนูแปลกๆ มาเฮ็ดกินนะครับ
อื้อหือ ได้การพ่อ
แซ่บบ่
แซ่บครับ
เนี่ย มันจะมีไข่เค็มนำนะครับ ไข่เค็มอยู่ในตู้เย็นกันเนาะ ผมมาปาดใส่เบิ่ง ลองเบิ่งนะ ขออนุญาตซิมนะครับเด้อพี่น้อง แต่ว่าหน้าตา โอ้ เผ็ด เป็นตาเผ็ดคัก เป็นตาเผ็ด
ใส่มือนี่แฮงแซ่บเด้เพิ่นว่า
จั่งใดก็ลองเบิ่งซะก่อน
เพิ่นว่าใส่มือนี่แฮงแซ่บ
โอ้ย ตำเคี่ยๆ ตรงไหน
แซ่บเลย แซ่บบ่พ่อ
ครับ ครับ ฝีมือของเขา
บ่แซ่บบ่ได้เด้ <laughs> ก่อน แต่ว่าแซ่บอีหลีล่ะ เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนนี่
ตำไส้กระเพาะหมู
เมนูใหม่แม่นบ่
เมนูใหม่ ตำไส้กระเพาะหมู ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ
หน้าตามันกินแฮง
ไข่เค็ม ไข่เค็มเอามาเกลือ
แฮงใส่มือแฮงแซ่บคักแฮงว่า
เพิ่งเลิกงานมาครับมื้อนี้ จักสิเฮ็ดหยัง ก็เลยลองตำส้มตำกิน ก็สิกินเบื่อๆ แล้ว ก็เลยเห็นไส้ ก็เลยเอามาย่างครับ
พอได้มีแนวอันนี้เด้
ครับ พอได้มีแนวลงให้พี่น้องเบิ่ง
อื้อหือ
นะครับ กระเพาะปลา มันจะมีพริกขี้หนูนำเด้อครับ พริกสวน พริกสวนแล้วก็พริกแห้งนะครับ ตำพริกแห้งกับกระเทียมให้มันแห้งๆ แล้วก็มันจะมีพริกสวนตำพอละเอียดละเอียด มันสิหอมครับ บ่ต้องละเอียดครับ แบบทุบๆ นะครับ แบบใส่ต้มยำอะ
แซ่บเสียดายผักหน่อยไปหน่อยมึงเนี่ย
เนี่ยผักบ่มีกับมือ บ่ได้แวะตลาดไง แวะเกียงหมูเพิ่น
ไอ้สวนอยู่บ้านก็กินเบิดแล้วครับพี่น้อง
บ่ได้ต่อยจักเทื่อบักหุ่งก็เฮิมเบิดแล้วครับสิสุกแล้ว เลยยุบใส่หน่อยนึงบักหุ่งเฮิมอ่ะ จากคลิปที่แล้วก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ที่มีผู้ติดตามเพิ่มเข้ามา ถึงสิน้อยสิหลายก็ตั้งใจเฮ็ดขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยว
ปล่อยให้ขายได้เลยพอ
ลองมาห้องเปิดร้านมา
หาทุนครับหาทุนครับ
เฮ็ดจักสาขา4ไปเลยสาขา1ถึง3มาต้อง
พอว่าคืออยู่คืออยู่
ว่าเขาเจ้าเลยว่าขายดีปานนี้บ่ได้เปิดสาขา4สาขา1ไปใส่ครับอ๋อบ่ทันได้สั่งก็สาขา4ไปก่อน
สาขาสี่ไปก่อนเนาะ ใส่ครับบ่มีผักเนาะมีผักเกษตรกินครับเนี่ยโอ้แซ่บครับ
ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งได้อพี่น้อง
กินกับสตอไปแซ่บเนาะ เข้าท่าว่ะ ครับ
ไอ้คลิปที่แล้วนี่กินมาเบิดพี่น้อง มาครั้งนี้ก็เลยแบบเอาพอดีพอดีจักหน่อย
บ่ต้องเฮ็ดไงครับเฮ็ดพอดีกินสองคน นะครับ
ที่แรกเฮ็ดหลายครับเต็มถาดนี่ล่ะกินแล้วเบิด เสียดายมันครับก็เลย เอาพอดีครับ
เหลืองเงา จับ เนาะต้องไข่ ใส่ ไข่ใส่ครับ ครับไข่ใส่ไข่ ใส่ใส่ไข่ ไข่เค็ม นะครับ ทำแซ่บๆ
เอา จวด คำยังไงกันนะ
ครับครับครับ ผักกับเบิดแล้วครับ ผักใส่มีอยู่สองกำ ว่าเดี๋ยวมาโซ่จานเห็นในตู้เย็น
เผ็ดแล้วล่ะเริ่มเผ็ดแล้วเทิงเผ็ดแห้งเผ็ดแห้งแซ่บ เอ้า จังใดก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องให้นำด้วยครับผมเฟิร์ส EAKALUK Channel นะครับ ครับผม
สำหรับมื้อนี้ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ แซ่บหลายครับ
ครับ
ฝากไว้นะเด้อครับ
ศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
บ๊ายบาย